ครับสวัสดีครับ นี่เจอกันอีกแล้วครับ กับช่องเสี่ยแจ็คร้อยล้านอ้าว
เฮ้ย
เอาหมากขาวก็หมากแดง
บอกแล้วไอ้เย็นวันนี้
เอาเลยเปลี่ยนแนวเปลี่ยนแนวเปลี่ยนแนวเดี๋ยวแล้ว
เดินยัง อ่ะผัวอ้าว
เอาแล้วครับตอนนี้
ผมรู้วิธีเล่นผม
อ่ะ
แดงเป็น
เปลี่ยนแนว
ผัว
ต่อนิดหน่อย
อ่ะ
ผัว
อย่า
ผัวอ่ะ
นี่นะ
ผัวผัวนะ อ่ะผัว
ไม่รู้ละไปเดินแล้วก็ตามเดิน
ใครว่าจนใครว่าเสมอว่าทักมาเลยครับ
ผัว อ่ะผัว
นี่
ผัวเลยอ่ะผัวผัวผัวนะผัว
ดู
ผัวเลยผัว
เอาแล้วครับ
ผัวดิเออผัว
นี่ไง
เอาแล้วครับ
ผัวใหม่ผัว
นี่
หัว
อ้าวว่าพัว
ผัวใหม่ผัวใหม่
นี่
ผัว
หัวนี่หัวเนี่ย
นี่เป็นไง
ผัว ผัวผัวผัวแล้วผัว
เดี๋ยวนี้
เอาแล้วเอาแล้วนี่ เดินการเดินเป็นการเดินหมาก
ผัวอ่ะ อ่ะ
เดินแล้วนะ
อ่ะมาเดินดิ
เออ
ผัว ผัวไงป๋า
ลุกนี่
เออเอาเอาเอาผัวผัวเอาเอายังไงผัว
โอ้ยเดี๋ยวบอกไม่ใช่ไม่ได้ไม่ได้งง
เอาผัว เออไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่มา
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ผัวเอาผัว
ไม่ใช่แน่แน่
นี่ครับไล่กันแล้วไล่กันแล้ว ไม่รู้ใครไล่ใครแล้วเนี่ย ตอนนี้
นี่ไงเดินนี่
อะไร
แบบมากแบบโอ้โห
ผัว
3-2 3-2ร้องได้เสมอเป็นแพ้ไงเนี่ย
ผัวอ่ะ
ฮะอย่าเดินเดินนี่เดิน
อะไรเด้อ
ไม่รู้เดินก่อน
อะไรเดินอะไรดีๆผัวอะไรดี
นี่
อะไรดีอะไรผัวดี
เอาแล้วครับ
อะไรผัวดี
ใครไล่ใครแล้วครับตอนนี้
อะไรผัว
อันนี้
นะ
ผัวเด้อ
นี่เอาแล้วครับตอนนี้แดงมาแล้วโยก
ผัวเด้อ เอาดีสิจับดิ ตัวไหน
เออตาไม่เห็นเนี่ย
เอาแย่ตาไม่เห็นเนี่ยผัว
เอ้ ยตาแค่นี้เห็นแล้ว
นี่
เห็นแล้วอ้าวเห็นแล้ว
นี่เห็นชัดเจน
อันนี้ครับหมากรุกไทย
อ้าว
นี่ต้องงี้ครับหมากรุกไทย
มองเห็นชัดเจนแล้วเห็นชัดเจนแล้วเมื่อกี้ไม่เห็น
นะ
ผัว
ดูการไล่ดูการไล่
อ่ะไม่เอาละนี่
ผัว
เอาละมาอยู่ตรงนี้
ชนะไหมป๋า
ชนะ บ้าไง
ป๋าบอกชนะอันนี้นะ
เออมันต้องชนะดิเดี๋ยวมัน
นี่เฮ้ยมาเข้มข้นนะเนี่ย
ผัวอ้าว
เฮ้ยผัดกันลุกผัดกันรับแล้วเนี่ย ยุ่งแล้วเนี่ยไม่รู้อะไรแล้ว
มาแล้วเดี๋ยวแค่นี้
ไปไม่ถูกเลยนี่
อ้าว
เมื่อกี้เดินผิด
นี่ไงนี่นะ
ผัว
เมื่อกี้เดินถูกแล้ว
นี่เอา
มาแล้วมาแล้ว
ไปไงวะผัวอ้าวผัว
ป๋าแบบสุดยอดเหมือนกันเนี่ย เอาแล้ว เอาก็ดูกันไปครับดูกันไป
พอแล้วพอแล้ว
ผัว
ได้แล้วได้แล้ว
ผัว
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
นี่เอาแล้ว
อ่ะผัวอ้าวผัว
เอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
ผัวดิ
เอาแล้วเอาแล้วนี่ไง ไม่รู้ว่า นี่ เอาแล้ว
หัวจะได้กระตือที่
เอาเดี๋ยวนี้
ผัวอ่ะ
ของป่าเขาหมากแดงนะครับ ของลูกพี่เขาสีขาว
ผัว ผัว
ขอบใจนะที่เดิน
ผัวไง
นี่ไง
ผัวดิ ผัวไง
โอ้เอาแล้วเอาแล้ว
ผัวไง
ยังไม่พี่
เอา
เอายางผัวเอาผัว
นี่ นี่
ไม่รีบไม่รีบไม่รีบ
เหม่อได้ไหมป๋าเหม่อได้ไหม
แล้วไม่ หัว
อะไรนะ
เหม่อไหมเนี่ย
เหลือเหรอ
เหม่อได้ไหม
ป่าก็จะนะป่ามีม้าเขาให้ไล่เขาหัดไล่เฉย
นี่
หัว
หัวนี่หัว
เอาแล้ว
หัวอ่ะหัว
แน่
นี่
หัวอ่ะหัว
เออเนื้อด้วยหัว
หัวเร็วหัว
โอ้โห มันจะเดินอย่างนี้
ให้เขาหัดไล่เขาหัด
ไม่เดินอย่างนี้จะเดินยังไง
หัว หัว
ป่าว่าไปเดินอย่างนี้ได้ไงครับ
หัวเออมาเดินงี้จะเดินไงล่ะเออ
เออแปลก
ก็ต้องเดินงี้เลย
นี่ไงนี่ไงเอาละนี่ไง
หัวเอา
ได้ไหมเนี่ย
เนี่ย
หัว
เนี่ย
เออนี่แหละ
นี่หมากรุกมันต้องเข้มข้นอย่างนี้นะนี่เห็นปะนี่มาเดินมาแล้วครับ
ไม่เดินอย่างนี้จะเดินยังไงเออมัน
มาเอาขุน
หัว
เออแค่นั้นแหละ
หลบมานี่ขุนหลบมาทางม้าครับ
ร้อย
ขุนหลบมา ขุนหลบมา
ป่าต้องกิน ต้องมากินแล้ว
เอา ครับนี่
ไม่เอาไม่กิน
มากินนะ
เดินขุนมานี่เดินขุนเอาเนี่ยเอาขุนติดครับ
มากินมากิน
ไม่รีบก่อนเดี๋ยวก่อนยังไม่รีบ
ขุนติดเอาแดงเงินนี่
ไม่กินเหรอ
เอาขาวหลบม้า
ว่า
เอาแล้วตอนนี้ป๋าทำไงเอาม้าย่องไปนู่น
หัวเอา
เพราะว่าเอาขุนติดโคน เอาแล้วครับลุ้นแล้วครับตอนนี้มีการลุ้นขึ้นมาแล้วเนี่ยเอา
ตัว
หัวเอาหัวหัวเอา
มายกไปลบไปลุก
ไม่ได้ไม่ได้
เอาหลบไปนู่น
หัว
ขุนติดโคนอีก เนี่ยครับ ใครสนใจ
หัวเอา
ทักมาเลย ว่า หมากไหนจะเป็นต่อจะเสมอหรือแพ้ทักมาได้ครับเนี่ย
หัว
อ้าว
ไม่ได้เรื่องเลย
อ้าวมาย่องมาโดดมานี่เอาขุนมานี่
หัว เอา
อ้าว
หัวเอา
อ้าว
หัวเอาเดินอย่างเงี้ย
เนี่ยขุนมานี่ เอาตีขุนมานี่ครับเอาเนี่ยขุนติดมานี่ครับมาแล้วครับมาแล้วครับขุนก็ขุนเจอแล้วนี่
หัวเอา
มาเรื่องแล้วเอาแล้วนี่นี่นี่เอาแล้วเอาแล้ว
หัวเอา
เอาแล้วเดี๋ยวทับ
แกไม่ยอมมาตัดแกไม่ได้ไล่หรอ
ใครจะพับเดี๋ยวรู้
ก็มันไล่ไม่เป็นไงแล้วไล่เป็นมันไม่เป็นอย่าง
มันไล่ไม่เป็น
นี้จริงๆนะ
หัว
ยังไม่เดินเดี๋ยวก่อนเดี๋ยว
อ้าวอ้าว
ผมยังหาแต้มอยู่
หมาหนีทีได้ไป
อ้าวอ้าวอ้าวเดี๋ยวไม้สองไม้สองมาแล้ว
ไม่
ไม่เหมือใช่ไหมเหมืออ้าวอ้าว
มันไล่ได้สบายอยู่แล้ว
นี่แบบว่าโอเคเอาคลิปนี้จบไปเท่านี้ก่อนนะ
เอ้ย เดี๋ยวผมหมุน